สวัสดีค่ะพี่ทุกคนสวัสดีค่ะ
โบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโม
สวัสดีค่ะพี่
อ่ะ Oppo Reno 14
วันนี้นะคะโบมาในงาน Oppo Reno 14 Series 5G เหมือนกับที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปก่อนนี้แล้วนะคะ ค่ะ
โดยปกติใช้บ่อยไหมคะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ฮะโอ้ยใช่ไหมเอาพี่
แบบ แบบเขาเป็น AI ไม่ใช่หมายถึง
AI AI อ่ะเราได้ใช้บ่อยไหม
มันเป็นแอคชั่น AI ความ AI
AI อ่ะ
จริงๆก็ใช้บ่อยอะค่ะ ชอบมากเลยที่มันไม่ได้เป็นโลกเสมือนจริง
อืม
แต่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากชอบอยู่แล้ว
เออ เออ มันจริงไหมมันจริงไหมเรื่องความเสมือนจริงของเรโน่
ของออฟคุยของเรโน่ทำถึงอยู่แล้วค่ะทำถึงมากๆชอบอยู่แล้วด้วย
ของโบ
แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยเขาให้โบพูดมาเกี่ยวกับAI Flash เนาะ
อืม
เจ๋ง ถือว่าเจ๋งเลยกับอันถ้าสมมติทุกคนอยู่ในข้างในสตูอะค่ะข้างในไม่ใช่สตูอะพี่
อืม
ข้างในฮอลล์
อ๋อ เออ
ทำงานแต่ในสตู
เออ
ถ้าข้างในฮอลล์อะมันมืดประมาณนั้นอะก็คือถ่ายออกมาก็สวยเหมือนกับที่คนได้เห็นเลยไอ้มันจะมีห้องให้ทดลองถ่ายที่เป็นห้องตู้มืดเป็นผ้านั้นอะคือมืดตึ๊บเลยออกมาสวยมาก
อ่า
อืมอืม
มันเหมาะจริงๆมันเหมาะกับสาวไฮเทคอย่างเราจริงๆ
ราคาก็ดีมาก ใช่ไฮเทคไฮโซไฮซออย่างเรา
เออ
ค่ะ
เออ
อะไรในโทรศัพท์นี้ที่เราชอบมาก
ถามว่า
เราชอบมากที่สุด
ที่สุด ตั้งแต่ที่เรา
ฟีเจอร์ใดๆแล้วชอบไหม
ฟีเจอร์ไหน
จริงๆชอบฟีเจอร์ที่เป็น portrait ค่ะถ่ายรูปเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าตัว Oppo เนี่ยกล้องก็ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญตัว Oppo Reno 14 เนี่ย เขามีฟีเจอร์ใหม่เยอะมาก ทั้งแบบว่าไอ้ตัวที่ถ้าเราหลับตาตอนถ่ายรูปเนี่ยเขาจะปรับให้ลืมตาได้เลย ในการเลือกหน้าที่อยู่ในรูปของโปรไฟล์ของเราต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้เลย แล้วก็ตัว AI Flash ที่พูดไปก็คือ แสงน้อยแค่ไหนก็ถ่ายออกมาสวย แล้วก็สามารถซูมได้แบบ3.5 ราคาก็คือ 10,000 20,000เป็นต้นไปคือราคาดีมากถ้าเทียบกับฟีเจอร์นี้คุยอะไรกันนะแม่
อืม
กำลังดูว่าเธอลง story อะไรที่ลื่นๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
อัน
ฮะ
เป็นเพราะอันนี้หรือ
นี้
ไม่
เปล่าที่เธอบอกว่าเธอลื่นแต่สักอย่างที่เธอโพสต์
ไม่คือมันเป็นประเด็นขึ้นมา
อ๋ออันนั้นมัน
อ๋อ
กับที่เธอลง story ว่าคุณโบอะไรใครคะ
อันนั้นอีกแบรนด์หนึ่ง
อ๋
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 อ
ออันนั้นอ่ะไม่เอา
อ
คือไม่มีดราม่าอะไร
Yeah, rejoice.
เนาะ
แต่ว่า today we come
On my phone
โอเค
ไม่ใช่
โอเค sorry
เหมือนคุยเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยวันนี้มายืนคุยกันอ่ะ
เออ
ให้ฟังก่อนให้ฟัง
ไอ้มาก่อน
เออ
มาก่อน
ค่ะไปซื้อกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่อาจจะทุนไม่ถึงตรงนั้นแต่ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าใน rate ราคาแบบ10,000 20,000เนี่ยเขาทำถึงกว่าราคานี้คือทำเกินเลยราคา ซื้อนะคะ Oppo Reno 4 Series 5G
เอ
คือตัวเมื่อกี้ที่
ค่ะ
อ
จะถามก็คือว่ามันเป็นข่าวขึ้นมากับประเด็นที่คุณลงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไร
เออ
อ๋อ
เป็นระดับหรือ
คุณโบหรือเปล่
ลื่น
เปล่า
า
เพราะเขาก็ทำถึงจริงนะพี่ มัน
หลายคน
เรา today นะวันนี้นะ
ลื่นมาก but not today นะ not เกี่ยวกับ
เออ
not story of today นะคือแบบ
เอ อ
it's a yesterday แล้ว
อ่า หลายคนก็ตามหาตัวต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ความพูดต้นเรื่องก็จริงๆ ถ้าสมมติใครได้ดูไลฟ์โบก็ได้ออกมาพูดเรียบร้อยแล้ว
ย
สำหรับตัวตอนเรื่องนะคะ ที่ไม่ห้ามไม่หนูเลย
เออ
อยากดู
กลัว กลัวห้ามแล้วจะไปกันใหญ่
อืม
สำหรับตัวต้นเรื่องคือมันเป็นคอนเทนต์ที่ทางพี่ Rejoice เขาจัดตั้งขึ้นมา เพราะว่าผมมันนุ่มลื่น
คิดไหมว่าตอนแรกคืออีกคอนเทนต์นี้มันจะกลายเป็นว่า เอ๊ะ
ทุกคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับโมเมลดา
แบบว่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะเขาแค่ทำให้ผมหนูลื่นมากแค่นั้นเองเนี่ยค่ะ
แต่คนคิดไม่ถึงว่า เอ๊ะ คุณอะไรเขาไปลื่นอะไรหรือเปล่า
เป็นเรื่องหรือเปล่า
ถ้าอเล็กลื่นน่าจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแล้วน่าจะอยู่โรงพยาบาล ก็เริ่มสูงแล้วเนี่ยเริ่มสูงแล้ว
เออ ตอน
เขาไม่มีความเป็นแบบเรื่องปลาไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ถ้ามีก็พี่ๆก็บอกหน่อย ถ้ามันเกิด
นี่
คือเราจะเตรียมอะไรไปคอย
ขึ้นบอก ฮะ
อ้าวเขา
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรรับมือถ้าเขาลื่น
ถ้าเขาลื่น
พี่วินไงคะ พี่วินพร้อมกระทืบไปยัง
โอ้โห
รู้จักวินมอไซค์เยอะค่ะสำหรับท่านไหนที่เจอว่าเริ่มลื่นแล้วก็โทรมาได้
เอ อ
DM มาได้แต่ถ้าข่าวปลอมคนบอกโดนกระทืบนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่เราจะไปอังกฤษทั้ง2 เดือน
เออ
กังวลไหมกังวลไหม
เอาจริงๆพี่2 เดือนอ่ะผมจะไม่ทันหายเหม็นเลยอ่ะมันเร็วมากอ่ะ
อืม
เออ
หนูจะได้เรียนหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
เออ
เดี๋ยวนะ
เร็วเร็ว
วางแผนไว้ยังไง2 เดือนเนี่ย
เรียนทุกวัน
เออ
เฮ้ย
ทุกวันแบบเช้าถึงประมาณบ่ายสาม
เออ
บ่ายสามเสร็จบ่ายสี่ห้าหกถึง6 โมงอ่ะก็เริ่มมืดแล้วกลับบ้านดีกว่ากินข้าว
เออ มันคือแต่ตารางเรียนไว้เต็มแล้วเลย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆพี่อเล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเขาบอกเขาไม่อยากให้เราไป
เออเขาไม่ได้อยากให้ไปเลย พี่โบ
ด้วยความสวย
เออ
แล้วก็ความสาวของเรา
เออ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแบบนี้
เออ เขาไม่อยากให้ไปเรียน
พี่เขาไม่บอกไหมอ่ะ
เขาก็มีบอกว่าไม่อยากให้ไปแต่เข้าใจว่าไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็มันก็คือต่อยอดตัวเราด้วยแล้วก็
อืม เออ
เรามันชอบพูดอ่ะเนาะ
อืม
อืม
ก็ชอบคุยอะไรเงี้ยฝรั่งเห็นเราก็นึกว่าพูด speak English very well อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
very hell เลยล่ะค่ะบอกเลย
เขาเป็นห่วงว่าห่างคนดูแล
ใช
ผู้จัดกา
่
อ่ะใช่เพราะว่าโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลย
รแม่ห่าง
ก็คืออยู่กับแม่ตลอด พ่อกับแม่ตลอดไม่เคยห่างไปไหนก็คือแม่ไปด้วย อยู่ไหนก็นอนกับแม่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบถ้ามางานก็จะมีแม่กับน้องที่หน้ามาพี่เบลพี่เบิ้มพี่ๆทุกคนอยู่ด้วยตลอด กินข้าวก็ไม่เคยกินข้าวคนเดียว เวลาเห็นคนที่ข้าวคนเดียวจะร้องไห้ แบบอยากไปกินด้วย
เขาซ้อมตรอมใจน้ำหนักลดไปเยอะแล้ว9 กิโลเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกก็ตั้งสติแป๊บนึงตอมใจพอไม่ใช่เขามีประเด็นให้ต้องหุ่นดี
เออ เออ
เออ
เห็นหุ่นเขาตอนนี้แล้วเป็นไงเรื่อง
เอาจริงๆว่าเมื่อก่อนอะหนูก็คิดว่าหุ่นดีแล้วนะแต่ตอนเนี้ยคือแบบเขามีรูป
เออ
before after อะที่เป็นแบบว่าตอนก่อนจะ
อืม
lean แล้วตอนนี้ lean มากแล้วอะไรเงี้ย เออ เมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่อวบขึ้นหรือว่าอะไรนะ แต่ตอนนี้คือพี่ผอมแบบ แต่ก็ยังดูดีอะทำไมอะ
อืม
ทำไมหล่อได้ขนาดนี้เนี่ย
เราได้เห็น
เราเป็นคนที่ฉีดยาแฟนเก่งที่สุดแล้ว
หนูมีเข็มสุด
แต่เขาเก่งมากเลยนะภายใน40 วันลดมาได้ขนาดนั้น
ใช่วินัยค่ะวินัยพี่เล็กก็คนมีวินัยมากส่วนหนูนั้น ไม่มีวินัยค่ะใช่เรา love การกินอย่างเช่นวันนี้จะไปตีเทนนิส เทวดาท่านก็รังสรรค์มาแล้วว่าไม่อยากให้เราผอมฝนจะได้สาดลงมา
ฝนตก
เออ
เราไม่ต้องไป
แคนเซิล
บอกปกติเราทั้งคู่เป็นสายกินอยู่เนาะเวลาเป็นอย่างนี้พอเขาลดอย่างนี้เรามีอุปสรรคไหมในการแบบว่าเอ้ยเวลาจะต้องไปทานอะไรด้วยกัน
ใช่
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
ไม่มีอะค่ะพี่เล็กเขาก็จะกินเป็นแบบ ให้คลีนขึ้นมันก็โชคดีกับเราเราก็จะได้กินคลีนกับเขาด้วยเขาก็จะบอกแล้วว่าวันๆไม่นางคุยเลยตัวนี้นะไก่เนี่ยเป็นมีแคลอรี่เท่านี้เท่านี้หนูก็ฟังนะหนูก็แบบ เขาสั่งอะไรพี่ กรัมเท่านี้กี่กรัมอ่ะ10 กรัมเหรอต้องกรัมยังไงอ่ะยังต้องชั่งเหรอหรือต้องยังไงต้อง ยากมากคุณจะขนาด
อืม
อ่ะ
ใช่ใช้
ก็
ล่าสุด
ชีวิต
แชร์เรียกว่าเป็นการแชร์แบบ เมนูอาหารในการกินการลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ปกติการแชร์กันไหมคะหมายถึงว่าเมนูอาหารในการกินแต่ละมื้อใดๆอะไรอย่างเงี้ยการคัดเลือกอืม
อ๋อถามไหมอย่างเงี้ยเหรอ ส่วนใหญ่พี่เล็กก็ถามแต่โบก็บอกอะไรก็ได้เพราะทุกคนกินอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าไปร้านแบบอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีเมนูที่เรากินอยู่แล้วในอาหารญี่ปุ่นถ้าไปอาหารอิตาลีฝรั่งเงี้ยก็จะมีอยู่แล้วคือเป็นคนควานหาได้ในเมนูนั้นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
กินได้หมด
แล้วในช่วงที่พี่เล็กลดล่ะคะช่วงที่พี่เล็กลดอ่ะ
ไม่เลยหรอกค่ะ
เป็นยังไงบ้างการกินของเขากับของเรา
ไม่เหมือนเดิมเขากินเหมือนเดิมแหละแต่แค่ เขาเรียกว่าลด carb เพิ่มโปรตีนมากขึ้นให้มันดูถูกสุขลักษณะมากขึ้นอาจจะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มที่ชอบหรือว่าน้ำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบพี่อันนี้จริงๆมันกินได้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไร
อืม
ร่างกายไม่รู้หรอกถึงวันอะไรเงี้ย
อืม
ก็สงสารอยู่แต่ก็เก่ง
อืม
พอเขาไปชมคุณว่าคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริง
จริง
100% อะไรก็ได้เพราะเป็นคนสามารถหาได้ว่าในนั้นต้องทำอะไรได้บ้าง
ๆเออ
ไปไหนก็ได้แค่อยู่กับพี่เขาโอเค
ๆแปลว่าการที่พี่อเล็กลดน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าทำให้พี่โบได้กินน้อยลงด้วยนี่จริงไหมคะ
ตอนไปกับพี่เล็กก็กินประมาณนั้นนะคะน้อยแต่พอแยกมาสุด แล้ว ก็ค่อยว่ากัน
อ่า
ก็เป็นความสุขเราอ่ะเราชอบกินอ่ะ
เออก็ต้องหาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่อยว่ากันแยกแยะ
มีอะไรจะฝากบอกคนที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลามีแฟน
อืม
ผู้หญิงก็บอกว่าอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย มีเรามีเคล็ดลับไหมว่าอะไรอะไรก็ได้ จริงๆเป็นยังไงอ่ะ
หนูว่ามันแล้วแต่ไทยผู้หญิงด้วย ก็จริงๆอ่ะหนูว่าครึ่งหนึ่งในเนี้ยก็จะมีบอกว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
แก
แล้วทางมาทัสวี
อ่า
มาเก็ตขนวนเข้ามา
มาเก็ต คน น
เออ
นั่นแหละค่ะอะไรนะอ๋อ
อะไรก็ได้
ก็คือ มันคำว่าอะไรก็ได้อะใน part ของโบอะโบค่อนข้างจะแบบ เป็นคนรู้ว่าตัวเองชอบรสชาติไหนชอบกินประมาณไหนแต่ถ้าวันนี้มันไม่อยากจริงๆก็ต้องบอกว่า ไม่อยากกินอันนี้มันเราก็ต้องเป็นคนคิดไง
เออ
ไม่งั้นมันจะลำบากทั้งคู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยอ่ะเราก็เชื่อว่าวันนี้เราไม่อยากกินที่ท็อปพูดแต่เรามีในใจนะคุณอยากกินกับเราไหมถ้าคุณอยากกินกับเราโอเคโชคดีของเราแต่ถ้าไม่ ก็ไม่กินเหมือนกันทั้งคู่นะคะต้องไปหาร้านอื่นเลย
อ๋อ อ่ะล่าสุด แหวน
แหวนไง
เออ
ยังไง
แหวน
แหว
คะ
เธอไปหาใหม่ดาวิก
แหวน
คุณพ่อคุณแม่ใหญ่
า
แหวนมันยังไง ไม่ทัน
คือมันโตจึ้งมาก
อีนั่นมันวิ่งมาแล้วพี่
อ่า
เม็ดโต
มันสว่างวาบไง
นั่งก็อยู่ฝั่งเนี้ย
เออ
สนามบาสอยู่ฝั่งนี้แบบ ไกลมากอ่ะหนูว่ามีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา อย่างเงี้ย เออก็ทำถึงจริง
เออแต่เราก็ได้ลองแล้วนะได้ลองใส่แล้ว
พี่ใหม่เขายกแขนขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
เขาแข็งแรงนะคือแค่หนูทำอย่างเงี้ย หนักวะ
เออ
อืม
มันหนักขนาดนั้นมันหนัก
เออ
เวลาไหวก็ต้องอย่างเงี้ย
เออ
หนักมาก
เฮ้ยเราพูดว่าหนักไม่ได้
เออ
ทำไม
ขอเพราะถ้าเป็นเรายังไง
เราต้องเรา
เราลองแล้วเราอยากได้ใหญ่แบบนั้นไหมล่ะ
ถ้าเขายินดีให้เรายินดีล่ะ
อุ๊ย เขา
เออ
เออเขายินเขาพร้อม
บอกว่าเขาพร้อมถ้าเธอได้กินอะไรเขาพร้อมเลย
พอเสือดอก
เออ เอาอีหลีตัว
พอเสือดอกว่าเขาสิให้อันใหญ่โปวดปันมันใหญ่เกินสำหรับตัว
เออ เออ
เออ
เราอะไรเงี้ยแต่คือของมันก็เหมาะกับพี่ใหม่
อืม
แต่สำหรับโบเนี่ยโบก็รู้สึกว่า เราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง
เออแต่เราได้พลอยไปแล้วนะ
สักแบบ 5-6 กะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วจะเกิดมาอะไรเงี้ย
อ่ะ อืมอืม
15 กะรัต ขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้ว
เออ
เออ
เขายัง 3 ปีเลย
คือไม่ได้มีบอกแบบพอไปลองแล้วเอ๊ะพี่เล็กมัน
ไม่แต่โบมีในใจอยู่แล้วว่าถ้าอยากจะได้แหวนแต่งงานจริงๆอ่ะก็คือ แหวนแต่งงานมันราคาสูงมากอ่ะ
อืม
แล้วก็สินสอดก็ยังจำเป็นอยู่ไงอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคุยแต่ว่าไอ้จริงว่าพี่มันโหยอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลย5-6 ปี7 ปี8 ปี9 ปีเลยนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบ หนูไม่รีบค่ะพี่
อืม
แบบ
ยังไม่ถึงวันนั้นที่จะ
ยัง ไม่ถึงตาฉันมันจะมีคนก่อนฉันอีกเธอคอยดูสิ
ว้าว
ใคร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 
เออ
โอ
ใคร้
คนใกล้ตัวหรือ
มองสิ
ใคร
เปล่าคนใกล้ตัว
แล้วใครแล้วไป
เออเร็วเร็วเร็ว
มาเลยเอาไป
แต่คู่เราก็คือยังไม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ยังไม่น่าใช่คู่หนูเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่า29เองอ่ะ
อืม อืม
เพิ่ง29เองแล้วก็ยังไม่เข้าเลข3พอเข้าเลข3ค่อยคิดอีกทีหนึ่งดีกว่าว่า
อืม แต่พี่เล็ก
แค่อีกปีเดียวเองนะค่า30นะ
โอ้ย ให้มันครบถึงก่อน ถ้ามันถึงเดี๋ยวพี่ก็ได้แบบ พอวันนั้นพี่เตรียมแว่นตาดำกันมาเลยนะ
ถ้าเมื่อไหร่โบพร้อมพี่ก็พร้อม
โอ้ยยัง ยัง
อ่า
ไม่รีบไม่รีบ 35 36ค่อยว่ากัน
คุณจะบินไป คุณจะบินไปเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเขา เขาจะบินเขาบินเขาจะบินไปเมื่อไหร่
คะ คุณจะบินไปเมื่อไหร่เนี่ย
บินไป วันที่อีก2 อาทิตย์ถ้าอีก2 อาทิตย์บินแหละ
14วันนี้วันที่1 พอดี2
ประมาณ
อาทิตย์
อุ้ยไม่กี่วันเนาะ
ใช่
ใช่ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
เออก็ยังรับงานทุกวันอยู่
ชอบทำไมจะเอางานมาอีกค่ะทำงานเกินค่าตัวแน่นอนค่ะทุกท่าน
เออนั่นแหละ เออ อ่าโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่โบ insert เลยลูก
เดี๋ยวอีก 2 วันไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย เรา